สวัสดี อี พี สาม ค่ะ อี พี นี้นะคะเราจะมาออกแบบแบนเนอร์โดยการที่เราจะไปใช้องค์ประกอบแล้วก็สติกเกอร์ที่ Canva มีเตรียมไว้ให้เรา ที่ผ่านมานะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า โอ๊ย เราออกแบบแบนเนอร์โดยการที่เราใช้รูปภาพใช้อะไรเบื่อละ ออกแบบมาเยอะละ อยากลองมีไอเดียใหม่ๆ เพื่อจะให้แบนเนอร์ของเราดูแปลกตาด้วยไอเดียของเราเองนะคะ เราจะยังใช้แม่แบบของโพสต์ Facebook เหมือนเดิมนะคะ หรือใครจะไปเลือกอันไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่แม่แบบที่ชอบ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลบทุกอย่างในแม่แบบออกนะคะ เพื่อเราจะใช้ขอใช้แค่อัตราส่วนไซส์ของเขาก็พอนะคะ ไปเลือกอันนี้เลยนะ อันแรกเลย ง่ายดี สติกเกอร์หรือรูปภาพเหล่านี้เราจะลบออกให้หมดเลยนะคะ ให้เหลือแต่แม่แบบเปล่าๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาออกแบบกัน โอเค ถังขยะค่ะ แตะลบ แตะลบออกไปให้หมดเลยนะคะ หรือใครชอบอันไหนจะทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะ ค่อยลบทีหลังก็ได้ แล้วก็มากดที่บวกมุมจอค่ะ จะเห็นว่ามีเนี่ยค่ะ แม่แบบอัปโหลด ภาพถ่ายองค์ประกอบนี่ค่ะ วันนี้เราจะมาใช้องค์ประกอบนะคะ ในการทำแบนเนอร์ คลิกไปที่องค์ประกอบเลยค่ะ มาละ เห็นไหมคะ ลองเลื่อนดูค่ะ จะมีรูปทรง มีกรอบ มีสติกเกอร์ ดุกดิกดุกดิก น่ารักนะคะ เนี่ยค่ะ มีการไล่เฉดสี มีตัวการ์ตูน ให้เยอะแยะเลย ทุกคนมีไอเดียของตัวเองก่อนนะ ว่าเราจะออกแบบแบนเนอร์ยังไง ของพี่อ้อยอ่ะ พี่อ้อยจะใช้คนมาเป็นตัวแทนแม่ค้า พี่อ้อย search คำว่าทำงานอ่ะ ตรงนี้เรา search หาได้เลยนะคะ พิมพ์ข้อความเสร็จปุ๊บตรงนี้ค่ะ กดไป เนี่ยค่ะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นรูปคน รูปนั่งทำงาน รูปอะไรอย่างนี้นะคะ ชอบรูปไหน กดเลือกได้เลย แต่อย่าลืมนะ ถ้ามีคำว่าโปรนี่นะคะ เรายังใช้ไม่ได้นะคะ อันที่ไม่มีโปรเนี่ย เราใช้ได้เลย อ่ะ อันนี้ อันนี้ เสื้อส้มฟรีนี่ค่ะ พี่อ้อย เลือกอันนี้นะ อ่ะ กดคลิกเข้าไป มาละ มาอยู่ตรงหน้างานของเราแล้วนะคะ ขยายได้ จุดขาวกลมตรงนี้นะคะ ตรงมุมภาพนะ ย่อได้ขยายได้นะคะ ตามที่เราชอบ แล้วก็อ่ะลากมา พี่อ้อยอยากให้มาอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นอีกนิด อ่า แล้วแต่เราเลยนะคะ จะซ้ายขวายังไงได้หมดนะ โอเค เสร็จแล้ว แตะตรงพื้นที่ว่างจอโทรศัพท์ โอเค แล้วก็กลับไปที่บวกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปที่องค์ประกอบนะคะ พี่อ้อยจะขายเสื้อผ้า ลองเลือกดูค่ะ ขายเสื้อผ้า อ่ะ เอาชุดนี้นะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็ย่อค่ะ ร้านเราขายสินค้าทั่วโลก อ่ะ ไปที่นี้ค่ะ องค์ประกอบ ขายดอกไม้ด้วย เอาดอกไม้ ดอกไม้ดุกดิกได้ด้วยนะคะ เอียงได้ค่ะ เอียงได้ อ่ะ ไปเลือกอีก ขายอะไรอีก ขายกระเป๋า ไปนะคะ รองเท้า ไปเลือกตามที่เราอยากได้เลยนะคะ แล้วก็เอามาจัด อันนี้จะเป็นไอเดียของเราเองแล้วนะคะ อยากจะวางตรงไหน จัดตรงไหน เต็มที่เลยค่ะ ไม่สวยก็ลบใหม่ ทำใหม่ได้นะคะ อยากใส่ Facebook องค์ประกอบเหมือนเดิมค่ะ โลโก้ Facebook ขึ้นมาให้ด้วย อ่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ หนึ่งครั้ง อ่ะ ย่อมุมจอ อย่าลืมนะ เล็กไปใช่ไหม ขยายค่ะ ใช้นิ้วเราขยายนะคะ แล้วก็ลากมาค่ะ โอเค ลากไอคอนมาวางปุ๊บ นี่ค่ะ เรียบร้อย อ่ะ Facebook อยู่ตรงนี้ แล้วก็ต้องพิมพ์ด้วยนะว่า Facebook เราชื่ออะไร ไปที่บวกค่ะ บวกนี่คือประตูเปิดไปหาทุกอย่างนะ แล้วก็ข้อความไปเลือกตรงนี้เลยค่ะ เพิ่มหัวเรื่อง อันไหนก็ได้ ติ๊กมาหนึ่งอัน โอเค มาละ เลื่อนลงมานะคะ โอเค แตะลบข้อความออก แล้วก็พิมพ์ Facebook ของเรา อ่า ชื่อ Facebook ของเราขยับมาจัดสรรให้สวยงาม ฟอนต์มันไม่สวย เปลี่ยนฟอนต์มาตรงนี้ด้านล่างนะ อ่ะ เลือก แนะนำว่าให้แบบเลือกฟอนต์ที่อ่านง่ายนะ ฟอนต์แบบเป็นตัวเขียนนะคะ เป็นตัวลายมือ จริงๆมันก็สวยนะ มันอาจจะเหมาะกับแบนเนอร์บางประเภทนะคะ แต่แบนเนอร์บางประเภทก็อาจจะไม่เหมาะ เพราะว่าบางทีถ้าลูกค้าอ่านอ่านยากอะอ่านไม่ออกอะเขาก็จะไม่อ่านนะ เราก็จะเสียลูกค้าไปนะ โอเค อันนี้เรียบร้อย เปลี่ยนสีไหม เปลี่ยนสีค่ะ อ่ะ เลือกสีแดง อ่ะ จะได้ดูสดใสนะคะ อ่ะ เลือกไป เสร็จแล้วก็คลิกพื้นที่เปล่าที่จอหนึ่งครั้ง โอเค จะใส่เบอร์โทร จะใส่อะไรก็ใส่ได้นะคะ เซฟงานค่ะ กดไปที่เซฟงาน แบนเนอร์ของเราอันนี้จะมีตัวดุกดิกนะคะ ต้องโหลดเป็นวิดีโอนะคะ ก็เลือกไปเลยค่ะ บันทึกวิดีโอ จะเป็น เอ็ม พี สี่ นะคะ ดาวน์โหลดค่ะ เรียบร้อยแล้ว ไหนไปดูผลงานเราสิคะ มาแล้ว ดูดีขึ้นมาทันทีเลยไหมคะ จากแบนเนอร์นิ่งๆ มีภาพเคลื่อนไหวได้ด้วย เรียบร้อย สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็รู้เพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือการใช้องค์ประกอบมาทำแบนเนอร์นะคะ สำหรับ อี พี หน้าเดี๋ยวพี่อ้อยจะมีอะไรมาแนะนำเพิ่มอีกนะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันค่ะ บ๊ายบาย